ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู41เด้อพี่น้องเด้อแนวทางปู41อยากมาล่าซาในจักหน่อยพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ด หาแนวทางที่มั่นใจ เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ การมันก็ซาแน่เป็นธรรมดาเนาะก็เอาความมั่นใจพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดแนวทางเต็มชุดเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็ม2 โตชุดเต็มพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะ ชุดบ่เต็มสิมีอยู่บ่กี่อาจารย์ดอกพี่น้องนะครับเนาะมี จากอาจารย์พี่น้องเบิ่งในคลิปนะพี่น้องนะครับเนาะ อันนี้ มีพ่อใจดีเนาะ มีปู่อุดรมีปู่41พี่น้องที่จัดชุดเต็มให้เนาะนะพี่น้องเนาะ ชุดเต็ม เอาความมั่นใจ เอาหลากหลายให้พี่ให้น้องเลือกดีกว่าพี่น้องนะครับเนาะแนวทางกับบ่แม่นว่าสิกินแล้ว นะครับเนาะยากอีหลีเธอสิกินเขาได้เธอสิไปสิมาพี่น้องนะครับ บัดนี้ที่ได้เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเนาะ นะครับ วันที่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาใส่วันที่วันทางกันซะก่อนกับแนวทางปู่41แนวทางของเพิ่นเอามาฝากพี่ตอนน้องนะมีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่41เนาะพี่น้องเนาะ วันที่6พี่น้อง นะครับ วันที่6กพวันที่6พย คือพฤศจิกายน67พี่น้อง25นะครับ67นี่ครับ ลาวพัฒนาเนาะ ลาว พัฒนา ลาวพัฒนาของไผพี่น้องนะครับลาวพัฒนานี่ของปู่41เด้อนะครับ ปู่41พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่างคืออย่างพี่น้องวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บน ล่าง วิ่ง บนล่าง อันนี้เป็น2ตัวชุดเต็มพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างมันสิมีตัววิ่งอยู่2ตัวพี่น้องมีบนมีล่างเด้อ2ตัวตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องมาพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะ 6 7พี่น้อง6กับ7เด้อของปู่41พี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ มักก็ค่อยจัด ขัดก็ค่อยผ่านพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้เด้อ นะครับ บ่มีผู้ใดทราบได้ แนวทางสิมา 100% บ่มี อันนี้เป็นแค่สูตรแค่คำนวณพี่น้องนะครับ แค่สูตรแค่คำนวณเอามาฝากพี่ตอนน้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้พิจารณากันนะครับว่าแนวทางแต่ละสำนักนี่คือกันบ่ชนกันบ่ต่ำกันบ่พี่น้องก็มีแค่นั้นล่ะนะครับ เนาะ แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์สิมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผม นะครับปู่41ก็รุดด่วนเลยพี่น้องนะครับรุดด่วนแล้วแต่ว่าปฏิบัติมาเปลี่ยนไหนชุดเต็มนี่ สิเป็นจังได พี่น้อง สิคือบ่พี่น้องนะครับสิคือบ่หรือจังไดนะครับ มาเจ้านี้เพิ่นให้ชุดเต็ม แต่ก่อนให้3คู่ฟัน1ตัวให้3คู่พี่น้อง เนาะ เพิ่นว่าโอ้ยากลำบาก เล่าก็ ไปทั่วทีทั่วแดน คืออยากไปก็ไปคืออยากมาก็มา เพิ่นก็เลยกลับมาให้ชุดเต็มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้พิจารณากัน กับชุดเต็มพี่น้องนะครับ ชุดเต็มของปู่41เนี่ย เนาะวันที่6พฤศจิกายน2567ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่าง6กับ7พี่น้องมาเบิ่งปูจับคู่2ตัว2ชุดให้พี่น้องว่ามีอย่างแน่เนาะ2ตัวพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นสิจัดให้เนาะมื้อนี้เนาะ มีอย่างแน่พี่น้องไปเบิ่งนำกัน6 3 6 5 6 7 6 9นี่คือแนวทาง ที่ปู่เพิ่นเฮ็ดให้พี่ให้น้อง พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางเด้อ นะครับแนวทางของปู่41พี่น้อง นะครับผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องเพิ่นก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆเมื่อยคือกันพี่น้องสินั่งได้แต่ละเทื่อนั่งเฮ็ดบวกลบคูณหารพี่น้องเอ้ย ลำบากแฮงนะครับเทื่อสิได้มาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ นะครับเลขว่าเขาก็งุดหงิดแน่เลขบ่มากก็นั่นแน่นี่แน่เปลี่ยนหน้าซับหลังซับหลังใส่หน้านะ ซับไปซับมาจนกว่ามันสิได้จนกว่าสิออกมาเป็นแนวทางที่มั่นใจที่สุดเอามาให้พี่ให้น้อง นะ พ่อใจดีอยากเป็นเซียนก็ยังบ่ได้เป็นเท่าซุมื้อนี้เป็นตายแต่เซียนบ่เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องพ่อใจดีก็ได้ นะครับ ก็พยายามหาสูตรดีๆสูตรเด็ดๆซับไปซับมา หาจนให้มันได้พี่น้องแตกก็ให้มันแตกเลยพ่อใจดีนี่บ่แตกให้มันหลุดไปความพยายามพ่อใจดีอยู่ไส พี่น้อง ความสุขพี่น้องสิอยู่หม้องหั่นล่ะ มาพี่น้องเอามาเบิ่งชุดที่2ของปู41เพิ่นจับคู่หยังให้พี่ให้น้อง นะครับเนาะอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับ7 3 7 4 7 5 7 6นี่คือแนวทางของปู41พี่น้องที่เอามาฝากพี่ตอนน้องณมื้อนี้เวลานี้ สองทุ่มครึ่งสิได้รู้ผลว่าแนวทางปู่41เข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ แนวทางปู่41เข้าหรือหลุดพี่น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเนาะเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอปู่41ไว้พี่น้องแคปหน้าจอปู่41แล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่41กันหลายๆได้พี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ